สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาเลี้ยงวัวช่วงเย็นนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้า เอาออกแต่เช้าตรู่นะคะ แล้วก็เพิ่งออกมา เช้าตรู่แล้วก็เอาเข้าตอนประมาณสัก10 โมงนะคะ ทีนี้ก็5 โมงเย็นก็เอาออกมาเดิน กินบริเวณรอบๆคอกนะคะ ซึ่งหน้าบ้านตรงนี้ก็จะมีหญ้าริมคลองที่มีคลองน้ำเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็มีหญ้า เขียวให้วัวได้กิน ตรงนี้เขาก็มากระจุกกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ ปล่อยให้กินตามอัธยาศัยเขาเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชม วัวไปเรื่อยๆนะคะ ท่านใดที่มีวิธี หรือแนวทางในการเลี้ยงวัวที่ดีๆก็ฝากมาแนะนำมา บอกต่อด้วยนะคะ จะได้เป็นแนวทางในการเลี้ยงเพื่อที่จะทำให้เรา รอดกับวิกฤตของราคาวัว แล้วก็กับหน้าแล้งที่จะ พึ่งที่จะเข้าสู่หน้าแล้งนะคะ ก็เนี่ยค่ะหญ้าธรรมชาติก็ มีนิดหน่อยนะคะ สิ่งที่เรา ให้วัวกินได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ ฟางนะคะ แต่คอกไหนที่บางคอกไม่มีฟางนะคะ อย่างเป็นวัวไร่ทุ่งอย่างนี้นะคะ เขามีวัวจำนวนเยอะก็ไม่ได้อัดฟางไว้ อย่างนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการต้อนไปกินอิ่มแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ก็พาทุกท่านชมนะคะ แม่วัวที่เป็น วัวที่พัฒนามาจากสายพันธุ์ไทยพื้นบ้านนะคะ สู่วัวลูกผสมเนาะก็มีทั้งตัวที่พอใช้ได้ แล้วก็ยังมีหลายๆตัวที่ยังต้องพัฒนาต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าถ้ามีแม่วัวเยอะๆ เราก็สามารถเลือกที่จะพัฒนาได้เลยว่าเราจะ ใช้วัวสายพันธุ์ เป็นวัวพันธุ์เนื้อหรือวัวพันธุ์สวยงามนะคะ รอบต่อไปทางคอกก็ แพลนไว้ว่าจะ ใช้ การผสมเทียม แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ในส่วนของ วัวสายพันธุ์เนื้อนะคะ เพื่อตอบโจทย์ของ ตลาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของสายพันธุ์บราห์มันเราก็ยังคงไว้อยู่นะคะ เพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์ ไปสู่สายพันธุ์การพัฒนาต่อไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คงความเป็นวัววิถีไทยพื้นบ้านของเราไว้ ให้ ให้คงอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ย้ำเตือนตัวเองว่าพื้นฐานเรามาจริงๆก็คือมาจากวัวไทยพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ข้อดีของวัวไทยพื้นบ้านที่หลายๆท่านได้เคยเลี้ยงเคย สัมผัสก็น่าจะทราบดีนะคะว่า ลักษณะเด่นข้อเด่นของเขา ข้อดีของเขามีอะไรบ้างนะคะ เราก็เลี้ยงไปนะคะ สายพันธุ์ไหนก็ดีทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า ต่อให้เราวัวได้วัวสายพันธุ์ดีเลือดร้อยมา เราไม่ดูแลไม่ เลี้ยงดูเขาให้ดีเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงแหละนะคะ ว่าจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์พื้นบ้านให้เป็นวัว เทียบเท่ากับ ฟาร์มได้ไหม หรือว่าเอาวัวฟาร์มมาเลี้ยงให้เป็นวัวบ้าน ไทยพื้นบ้านจริงๆ หรืออาจจะด้อยกว่าไทยพื้นบ้านนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมแล้วก็ การเลี้ยงของคนของเจ้าของอะนะคะ เราพาชมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกไทยพื้นบ้านนะคะ ลูกของแม่ไทยพื้นบ้าน กับพ่อ บรามันเจ้าจัมโบ้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้เป็น F1 นะคะ ตัวนี้ ก็ได้เป็นแม่พันธุ์ รอบต่อไปนี่ค่ะ เดี๋ยวรอบการเป็นสัตว์ต่อไปก็จะได้ผสมเทียม ว่าจะลองใส่ชาโลเล่ดูนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ก็จะลองก่อนนะคะ เพราะว่า ลักษณะโครงสร้างเขาก็พอใช้ได้นะคะ ก็สามารถใส่วัวเนื้อก็น่าจะได้นะคะ หลายๆท่านก็ มา ทักมาบอกอยู่นะคะ ว่าทำไมไม่ใส่สายพันธุ์ชาโลเล่ ทำไมไม่ใส่สายพันธุ์เนื้อ เพราะว่าลักษณะโครงสร้างของแม่วัวก็ได้ สามารถใส่วัวพันธุ์เนื้อได้อย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอบหน้านี้แหละนะคะ ก็จะได้ลอง ผสม ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็รอบการผสม เป็นพรุ่งนี้นะคะ เป็นพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็เป็นสัตว์อยู่นะคะ เพราะเพิ่งเป็นช่วงสายๆนะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้สายๆนะคะ ก็จะเป็นรอบการผสม ก็ว่าจะตัวนี้ยังคงจะใส่บรามันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้รอบถัดไปก็จะเป็นชาโลเล่นะคะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ลูกของเขาออกมาถ้าสวยเป็นตัวเมียเราก็พัฒนาต่อได้อีกนะคะ เนี่ยก็คือพื้นที่ที่เรา เลี้ยงกันแบบบ้านๆนะคะ ปล่อยให้วัวได้กินตาม ความชอบของเขาเลยนะคะ ก็ให้เขาออกได้ออกมาเดิน กินเดินเล่นไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า อาหารหลักของเราก็คือฟางในช่วงนี้นะคะ แต่ก็โชคดีหน่อยที่พื้นที่บริเวณที่เรา เลี้ยงอยู่นะคะ ก็มีหญ้าธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะ เยอะ หน่อยนะคะ ก็เพียงพอสำหรับวัวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าพื้นที่อื่นบางทีก็คือแทบไม่มีสักเส้นเลยนะคะ มีแค่ ฟางตอฟาง ที่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ แล้วก็หญ้าที่แห้งตายนะคะ อันนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นวัวของ พี่สาวแฟนฝากเลี้ยงนะคะ แล้วก็แบ่งลูกกันนะคะ ก็เป็นฮินดูบราซิลนะคะ แต่ก่อนก็คือผอมโซมากนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนถ้าเขากินแล้วก็หิวน้ำก็ถังน้ำก็อยู่บริเวณด้านนู้นนะคะ เขาก็จะ เดินไปกินนะคะ ก็พื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็วัวสามารถเดิน กินเดิน ตามความพอใจของเขาเลยนะคะ ก็จะมี ตรงนี้นะคะ ริมคลองที่ เป็นคลองสาธารณะนะคะคลองสาธารณะก็มีน้ำขังอยู่นิดนึงนะคะ ก็ทำให้หญ้าพวกหญ้าขนนะคะ ก็ขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็วัวก็ลงไปกินได้ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำขังนะคะ อันนี้ค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ บริบทของการเลี้ยงวัวท่านไหนที่ มีวัวเยอะๆก็ ลงคลิปให้ได้ดูด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นแนวทางจะได้ชม น้องออมน้องออมเอาน้องออกไปด้วยลูก จะให้ได้ชมนะคะ แต่ว่า เผื่อจะได้เป็นแนวทางในการเลี้ยงด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าทางช่องมีวิธีการเลี้ยงที่ดีที่สุดนะคะ แต่ก็คือ อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านเช่นกันนะคะ เผื่อทุกท่านมีแนวทางในการเลี้ยงวัวการดูแลวัวที่ดี กว่านี้นะคะ ดีกว่านี้แล้วก็ประหยัดต้นทุนมากกว่านี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนเย็นๆเขาอากาศดีนะคะ เด็กๆเขาก็มาเล่นกับวัวนะคะ ก็ วัวทุกตัวของเราเชื่องนะคะ ก็จะมีแค่บางตัวที่เขา แบบ เวียงๆหน่อยนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆก็จะเล่นได้ทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในความระมัดระวัง ค่ะ ก็มาบริเวณหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เดินวนรอบๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีถังน้ำ ก็คือเรียกได้ว่าเราจะใส่ใจเรื่องของน้ำดื่มวัว มากๆเลยนะคะ ทั้งคุณตาคุณยายแล้วก็คนที่บ้านนะคะ ก็คือเราจะเปิดน้ำไว้ให้วัวเลย เพราะว่า วัวที่คอกเนี่ยก็คือ จะไม่คือถ้าไม่สุดๆจริงๆ ก็คือจะไม่กินน้ำที่คลองเลยนะคะ เพราะว่า เราเลี้ยงก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเลี้ยงอยู่ใกล้ๆบ้านด้วย ก็คือถ้าเขาหิวต่อให้ไกลประมาณสัก1 กิโลเขาก็กลับมากินที่บ้านนะคะ เดินกลับมากินที่บ้านแล้วก็กลับไปคืนนะคะ ก็นี่คือ วิถีของชาววัวที่คอกเรานะคะ เราเลี้ยงแบบนี้นะคะ ดูแลกันแบบนี้เนาะก็อยากนำมาแชร์มาบอกต่อมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มันอาจจะเป็นวิธีการแบบบ้านๆที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ก็อยากมาให้ทุกท่านได้รับชมด้วยนะคะ ก็อยากจะแชร์ เทคนิควิธีการนะคะเผื่อทุกท่านได้เผื่อหลาย ๆ ท่านดีกว่าเนาะเผื่อหลาย ๆ ท่านที่คิดอยากจะเลี้ยงวัว หรือไม่ก็ยังไม่มีความรู้หรือว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวนะคะ ก็อาจจะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้บางส่วนนะคะ หรืออาจจะทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่ยินดีน่ายินเป็นเขาเรียกว่ายินดีด้วยความยินดีเลยนะคะ ถ้าที่คอกเราเป็นแบบอย่างให้กับท่านได้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปปรับประยุกต์กับที่คอกของท่านได้นะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ